กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ 88 วันที่ 28 ตอนที่ 3 11 บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ, paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca, pubbe ca katapuññatā, katapuññatā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca, vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Ettāvatā ca katvā sabbasampattisiddhiyā, sabbesu sañcicca etammaṅgalamuttamanti. 12 บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. 13 บทสวดธรรมบทสหัสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yo cāyaṃ itarā pajā, tusitā niccaṃ vasanti no, neva เทโว นะคะโบ นารัสสะ สุนา ติตัง อริจิตัง อริยาสตารูปัสสะ สัตถุโน 14 บทสวดเกตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภะคะวะตาสานัตตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเหตาอุตเมมาอนุสเวนะมามังปะปยามานิยามาปฏิเทนะมา สักกะเหตุมานะยะเห ขะเหนะมาอาการปริวะ สักเกนะมาหิติยามาสัมปยามาสมโนคารุยถาตุเมนุชา กุมารยากาลปิตเวมาทิตาคุญญา มาทัพพลูปตายมา สมโนโคคลุยธาตุเมเหตมนายิยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสัมวัชชาอิเมธัมมาวิจกุลหาอิเมธัมมาสมันตาสมิตานาอิทยะสุขายะสังวัตติอตุเมเหวยถายถาตุเมอนัตวาสเรถาอิทัมมากุศลาอิเมธัมมาสัมวัชชาอิเมธัมมาวิจ อิเมธัมมาสมันตาสมิตามหายะสุขายะสังวัตติอตตุเมเหวิจติเส 15บทสวดสุนสูตรอุปาณิยติชีวภะกยุงชะลูปานิสานะสันติอนาเอตัมมยังวะในสังมาโอสติกาลิเตตาสุวะเนอุปนิยาติยุตตัง ชะลูปานิสานะสติตาเลตังมะมังโยทาคายเยนะสโยวะเยสุระเยสติตตสุยาโหติยังชีวมโนวะรุตังนโมเหวะระติวันเจธัมโมสุโนโลติเอตานุโตธัมเมนะ สติธรรมะจาริสัพพะยาทิตาถาปัญญายาปติหานิกิตุเกระโหวิสุทเพนะรุยาติ อาทานิพิสุตุเกระโยวินาตเปนะสาสาติตุนิตุเกระตุยา16บทสวดและศพอมันตัตตาริกาลุยาหุนังลุนาเยนะเตกังเอวะริติสัทเวรณิสัทธาริตานุสาวัญญาริตาสังสาริตังลุนังริตังละสุติเตโยตจาวุระโต จารติระริรติรติตถานังสีนังอริยสัจทุกาวันติเอตังนาเอตังละนังตังเอตังละนังสหพุทธาปมุจจติ17บทสวดและคาถาอิติอาติตังนะมะวิยาสัพพะนังบุคคลไม่ควรแล้วไม่ควรมาถึงยถาติธรรมอิตังมัตตาตานังบุคคลที่มาแล้วแล้วถ้าสิ่งยังไม่ถึงก็มาไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธรรมะตถาตถาวิวัติอริยตุกังวิจามานุรัง บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนคลาย นั้นบุคคลนั้นจึงเลิกทำเรื่องเรื่องบุคคล อันเยวะกิจามาตัมปังโกยตามะนังรุเปเป็นความเพียรเสียนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะอิโนสังขารัตเตนะมหาเนวจุ นาเพราะความเพียรไม่รู้ผู้เรียนนั้นจะไม่เราทั้งหลายเอวังอนันติยังโหระตังนังเกติสันโตอิตังวิมุตติพระมุนีสงบย่อมเรียกบุคคลผู้ มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านวันคืนนั่นแหละ ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญราตรีนี้แหละ 18 บทสวดปรินิพพานคาถาแปล Jarādhammomhi jarāmaraṇatīto เรามีความแก่ไม่ได้ Byādhidhammomhi jarādhito เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ล่วงพ้นไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇanatīto เรามีความตายเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความตายไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo เราจะละเว้นต่างๆ ย่อมของทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo เรามีกรรมเป็นของ มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นคนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้อาศัย Yaṃ kammaṃ karoti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญเป็นบาป เป็นทายาท โดยสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā hontu sabbasattaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavatu vihāramantare therā pañca sārāmikā sārāmikā dānapattākā gāmā diṭṭhā issarā saha sacce te sadā yepi bhagavā sabbe sattā sadā viya sambhavā veti sabbe buddhā hontu sabbasattā. Ṭhātu ciraṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, varaṃ saccaṃ saccaṃ ca dhammo sabbe sukhino bhavantu sadā viharemu. 21 สวดปริคาถาแปล Puññakkhettaṃ ñāṇakatāni anāgatatāni me tesañca hotu saddhamikā. ขอสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีประมาณ จงเป็นที่ส่วนบุญแห่งนั้น และคนทั้งหลายที่เขาเคยทำแล้ว Ye piyā guṇavantā mayhaṃ mātāpitādayo diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā aññā majjhattā verino คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีบิดามารดาข้าพเจ้าเป็นต้น ผู้ใดเห็นไม่เห็นในสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลาง Sattā sukhitā bhavantu me คงไม่มีโยเวรจากกุศลสัตว์สาภเว และมีเวรกันนั่นคือโรคเป็นสามหนึ่งสี่อย่างหน้าและขันธ์สี่แห่งและขันธ์สี่ ท้องเที่ยวท้องเล่าใจในเป็นนำเท Anumodantu te saha hitaṃ namattaṃ devā yesaṃ iyuṃ. สัตว์เหล่าใดของส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงเถิด สัตว์เหล่าใดไม่เกิดส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพเทวดาจงนั้น Mayā dinnāna puññānumodentu sabbe sattā sadā hontu sabbā sukhino etaṃ bhagavatā sattā เพราะเหตุคือบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่ในสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษม ภาวะอันดีศาสนาด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ แห่งพระรัตนตรัย และเทวดาทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ทั้งหลาย ธรรมะเหล่านี้ ข้าพเจ้าและผู้ทรงคุณวินาศ นับประวรนิเวศของข้าพเจ้าขึ้น และที่จัดสร้างขึ้น เกิดด้วยภาพและธรรมะต่างๆ สำเร็จทุกประการเถิด สาธุ